สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้าน คลิปนี้ก็มาพบพ้อกับอ่าดอลลาร์พารวย หรือว่าอาจารย์โย อโย Channel ครับผม สองช่องเด้อพ่อแม่พี่น้องขอฝากไว้นำแน่ครับผม เข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เด้อพ่อแม่พี่น้องจะบ่ได้พลาดแนวทางข่าวสารเด็ดๆดีๆกับทางช่องอ่าบ่ว่าจะเป็นช่องดอลลาร์พารวยอโย Channel พ่อแม่พี่น้องก็ขอฝากไว้นำครับผมเอาพ่อแม่พี่น้องกะ อ่าเดี๋ยวนี้กะพ่อแม่พี่น้องทางอ่าชายแดนเพิ่นกะเดือดร้อนครับผมกะให้เอาใจสู้ๆพ่อแม่พี่น้องอืมหรือว่าพี่ทหารหาญครับผมน้องเป็นน้องทหารพี่ทหารทั้งอยู่แนวหน้าก็ขอให้สู้ๆครับผมเอาเอาใจอ่าช่องดอลลาร์พารวยอโย Channel นี่ ขอเป็นกำลังใจให้ครับผมที่อยู่เบื้องหลังกะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้เด้อ พี่พี่ทหารที่เพิ่นอยู่แนวหน้าเอาครับผมจึงได้กะ ขอฝากไว้นำครับผมช่องดอลลาร์พารวยอโย Channel ครับผมสองช่องขอฝากไว้นำแน่ครับผมในอ้อมอกอ้อมใจพ่อพี่น้องกดคนไลค์คนละแชร์พ่อพี่น้องแชร์ออกไปเยอะครับผมแชร์ออกไปให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งได้ชมนำครับผมสำหรับแนวทางเด็ดๆดีๆกับทางช่องว่าจะเป็นทางลาวพัฒนาหรือว่ารัฐบาลไทย ในมือนี้แอดจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องไปติดตามแนวทางของลาวพัฒนา ของงวดวันที่ ยี่สิบสอง คือวันจันทร์ครับผมวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาพ่อแม่พี่น้องกะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับผม มาดูคำเตือนก่อนครับผมคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดพ่อพี่น้องบ่ให้บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับผมแล้วก็บ่มีเว็บมีลิงก์ปักให้เด้อพ่อพี่น้องว่าแอดนี่ก็ทำช่องเป็นสื่อกลางเฉยๆครับผมบ่ได้มีฝากลิงก์ฝากเว็บหยังเด็ดขาดครับผมคือบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นครับผมเราก็ต้องใช้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพ่อพี่น้อง ให้พิจารณาดูก่อนลงทุนมีความเสี่ยงสูงพ่อพี่น้องก่อนเราจะไปจับหยิบลอตเตอรี่เราก็ ตัดสินใจให้ดีพ่อพี่น้องเอาครับผม เขามาแล้วก็อย่าลืมครับผมขอในคนละไลค์คนละแชร์ครับผมกด ไลค์กดแชร์ให้นำแน่พ่อพี่น้องว่าจะเป็นช่องอโย Channel หรือว่าช่องดอลลาร์พารวยอโยครับผม เอาในคลิปนี้กับแอดจะพาหรือว่าอาจารย์โยจะพาไปติดตามแนวทางของลาวพัฒนาในคลิปนี้มีของ อาจารย์โยปู่รวยปู่ศรีอ่าปู่ไข่เด้อพ่อพี่น้องแล้วก็ปู่ลิงดำครับผมในคลิปนี้มัดรวมแค่หาเซียนหาอาจารย์ห้าสำนักดังครับผมส่วนของอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์พัดอาจารย์แม่เดี๋ยวรอก่อนครับผมเพิ่น ส่งมาให้เดี๋ยวแอดจะนำมาเสนอส่งต่อให้เป็นคลิปที่สองเด้อพ่อพี่น้องคลิปต่อไปอันนี้เป็นคลิปของอาจารย์โย อ่าปู่ศรีปู่รวย ปู่ไข่ปู่ลิงดำครับผมหาเซียนหาสำนักดังเอาอย่างที่ผ่านมากกับเขาอ่าปู่ลิงดำเพิ่นกับฟันให้สามเม็ดเดียวครับผมก็มาที่สี่หกศูนย์สามเอาพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่เป็นการอ่าเสียเวลาเราไปดูไปชมกันเลยครับผมกับแนวทางของลาวพัฒนาของงวดวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาแอดจะพาไปรับชมรับฟังเลยว่าอ่า มีสำนักไหนแน่ครับผม ก่อนอื่นกะ เป็นของปู่ลิงดำก่อนพ่อพี่น้องปู่ลิงดำครับผม ปู่ลิงดำครับผมในงวดวันที่ อ่า สิบเก้าครับผมของปู่ลิงดำในงวดที่สิบเก้าเพิ่นก็ให้มาแล้วครับผม สี่สิบเก้านี่ของปู่ลิงดำเพิ่นให้วิ่งสามเม็ดเดียวฟันสามเม็ดเดียวแข็งๆครับผมเพิ่นฟันให้เม็ดเดียวแข็งๆกับเขาที่อ่าศูนย์สามเต็มๆครับผมเอ้า วันที่ ยี่สิบสองเอ็ดก็ได้มาแล้วครับผมปู่ลิงดำเพิ่นให้มาแล้วเด้อครับผมวันที่อ่ายี่สิบสองปู่ลิงดำ อ่าลาวพัฒนาของงวดยี่วันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดปู่ลิงดำวิ่งรูดศูนย์อ่าบนล่างครับผมจับสองตัวให้ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สี่ตัวปู่เพิ่นจับให้ก็มีศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เออ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ ศูนย์ครับผมเอาไอดีไลน์ของอาจารย์เจี๊ยบท่านใดที่รอหรือว่าติดตามอาจารย์เจี๊ยบ ทางช่องถุงทองพารวยถุงทอง Channel กะ ติดตามได้เด้อครับผมนี่ไอดีของอาจารย์เจี๊ยบครับผมติดตามกันได้ครับผมเอา อันนี้ของเป็นปู่ลิงดำครับผมก็มาตามสำนักต่อมาครับผมสำนักต่อมาก็คือ อาอาจารย์โยอาจารย์โยนี่งวดวันที่อ่า สิบเก้าที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งหากับสองก็หลุดไปพ่อพี่น้องหากับสองตามจริงอาจารย์โยก็หลุดยากโยพ่อพี่น้องหลุดแค่งวดเดียวกันมาเดินต่อ อย่าเผลออย่าพลาดครับผมแนวทางของอาจารย์โย เอาในงวดของวันที่ยี่สิบสองก็ได้มาแล้วครับผมของอาจารย์โย ลาวพัฒนา วิ่งรูดหกกับสาม มีหกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสามจับสี่ตัวให้มีหกศูนย์ สามศูนย์ หกศูนย์ สามสาม หกศูนย์ สามสอง ศูนย์ สามหก ศูนย์ สามศูนย์ ศูนย์ สามสาม ศูนย์ สามสองเป็นพี่น้องเอาครับผมก็แคปหน้าจอไว้เอาไปพิจารณาเบิงเอามาตามสำนักต่อมาครับผมสำนักต่อมา ก็คืออ่าปู่ไข่ครับผมปู่ไข่งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้วิ่งแปดกับแปดกับเก้าครับผมผลรางวัลผลรางวัลออกสี่หกศูนย์สามเอากระลุดไปครับพ่อแม่พี่น้องเอามาตามงวดใหม่ครับผมมาดูงวดใหม่กันเลยครับผมกับแนวทางลาวพัฒนาปู่ไข่วิ่งรูดเก้ากับศูนย์ครับผมอ่างวดนี้เพิ่นจับให้มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม สี่ตัวนี่ปู่เพิ่นจับให้ก็มีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าสาม ศูนย์เก้าหนึ่ง ศูนย์เก้าสามเอา ของปู่ไข่เด้อครับให้กดติดตามเอาไว้แคปหน้าจอไว้ถ้าบ่ทันก็แคปหน้าจอแล้วก็จดเอาครับเอานี่มาต่อสำนักต่อมาก็คือปู่รวยครับผมปู่รวยวิ่งรูดเก้ากับหนึ่ง เก้ากับหนึ่งจับสองตัวเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ อันนี้เป็นของงวดเก่าครับผมเพิ่นให้วิ่งอ่าเก้ากับหนึ่งก็หลุดไปพ่อพี่น้องเอามาเบิ่งของงวดใหม่วันวันที่ยี่สิบสองปู่เพิ่นก็ให้มาแล้วอ่าปู่รวยครับผมวิ่งรูดห้ากับเจ็ด ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม และ เจ็ดห้า เจ็ดห้า ห้าศูนย์ เจ็ดเอ่อห้าสอง เจ็ดศูนย์ สองเจ็ดศูนย์ ห้าห้าศูนย์ครับผมสำหรับแนวทางของปู่รวยเด้อครับเอาติดตามเอาไว้หรือว่าแคปหน้าจอไว้พ่อแม่พี่น้อง มาต่อสำนักต่อมาก็คือปู่ศรีปู่ศรีเพิ่นให้วิ่งรูดห้ากับเจ็ด อ่าผลรางวัลออกสี่หกศูนย์สามกัดลุดไปครับเอามาเบิ่งงวดใหม่พ่อแม่พี่น้องงวดใหม่ก็ได้มาแล้วงวดวันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วิ่งรูดเจ็ดกับเก้า เจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าหนึ่ง เจ็ดสอง เก้าสอง เจ็ดสาม เก้าสาม ส่วนสี่ตัวมันจับให้เก้าศูนย์ เจ็ดเก้า อ่า เก้าศูนย์ เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดสาม ศูนย์เจ็ดเก้าเด้อครับแนวทางของอ่าปู่รวยหรือปู่ศรีครับผมบอกผิดปู่ศรีพ่อพี่น้องเอาครับผมแอดกับพูดผิดพูดถูกก็ขอโทษขออภัยนำครับผมแคปหน้าจอเอาพ่อพี่น้องแคปหน้าจอครับผม อ่าเอาครับผมกะไปแบบเร็วๆพ่อพี่น้อง เอาสุดท้ายนี้แอดก็ต้องขอออกก่อนขออนุญาตออกก่อนเด้อพ่อพี่น้อง เอา สุดท้ายนี้ก็ต้องขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักทุกอาจารย์ที่อ่านำเมตตาแนวทางมาให้กับทางช่องได้นำเสนอส่งต่อพ่อพี่น้องให้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เขามาติดตามและรับชมคอยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่ากด ซับสไครบ์ ให้กับทางช่องก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณมากๆครับผมสำหรับลาววันที่ยี่สิบสองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ขอให้เฮงๆปังๆรับเงินหมื่นเงินแสนกันทุกทุกท่านครับผมสำหรับคลิปนี้ดอลลาร์พารวยอโยชาแนลก็ต้องขอตัวอำลาไปก่อนเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าจะเป็นของเราพัฒนาอาจารย์เจี๊ยบอาจารย์แม่อาจารย์พัดอาจารย์ แม่นมแม่ชีหรือว่าปู่ลับลับ ปู่แสวงเด้อพ่อพี่น้องคลิปถัดไปครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวอำลาไปก่อนเอาไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ